กลับมาที่กรุงเทพมหานครกันบ้างครับหลังจากที่เมื่อสักครู่ตอนต้นรายการบอกไปว่าสีลมเองปีนี้คึกคักข้าวสารเองก็คึกคักไม่แพ้กันทีเดียวนะครับบรรยากาศในกรุงเทพมหานครในการเล่นสงกรานต์อีกหนึ่งพื้นที่ครับที่อยู่ในใจกลางกรุงเทพมหานครก็มีความคึกคักไม่แพ้กันนั่นคือที่ลานหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ครับที่นั่นมีกิจกรรมต่างๆดึงดูดให้ประชาชนคนไทยนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเล่นน้ำกันเป็นจำนวนมากและนับว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางทีเดียวนะครับในการจำหน่ายสินค้าต่างๆเพื่อสร้างรายได้พิเศษในช่วงเทศกาลสงกรานต์ติดตามได้จากรายงานครับ
ลานกิจกรรมหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์เป็นอีกแห่งหนึ่งที่คนกรุงเทพและชาวต่างชาตินิยมมาเล่นน้ำกันในวันสงกรานต์เนื่องจากมีกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น ลานปาร์ตี้ฟองสบู่ ลานเล่นน้ำ และลานเล่นเกม ซึ่งสามารถเล่นได้ตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงช่วงเวลากลางคืน สร้างความสนุกสนานแตกต่างจากจุดเล่นกิจกรรมอื่นๆ จึงดึงดูดให้ผู้คนต่างพากันมาร่วมเล่นสงกรานต์เป็นจำนวนมาก และนั่นเป็นโอกาสในการสร้างรายได้พิเศษจากการค้าขาย โดยพบว่ามีร้านค้าของพ่อค้าแม่ค้าชั่วคราว ที่เดิมอาจจะทำอาชีพอื่น หรืออาจจะขายอย่างอื่นอยู่ ได้ผันตัวเองมาขายของที่สอดคล้องกับเทศกาล เรียกว่านอกจากจะได้ความสนุกสนานแล้ว ยังมีรายได้เพิ่มก่อนจะกลับไปใช้ชีวิตตามปกติ พนักงานสาวบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง ไม่มีแผนไปเที่ยวช่วงวันหยุดที่ไหน จึงสวมวิญญาณแม่ครัวผลิตแซนด์วิชกว่า 200 ชิ้น เพื่อมาขายในวันสงกรานต์ซึ่งหากขายได้ดี พรุ่งนี้พร้อมจะมาขายเพิ่มอีกแน่นอน
ถ้าเราหยุดสงกรานต์อย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดก็ดูทีวีอยู่ที่บ้านทำอะไรก็ไม่มีประโยชน์นะคะก็เลยชวนเพื่อนมาหารายได้ดีกว่า ก็เป็นการสนุกสนานด้วย ก็รู้สึกว่ามันทำง่ายแล้วคนซื้อไปก็จะกินง่ายอะค่ะค่ะ ก็วันนี้ก็ลองทำมาขาย 200 ชิ้นก่อนนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วถ้าสมมติขายโอเคพรุ่งนี้ก็จะทำเพิ่มอะค่ะ
ขณะที่พ่อค้าปืนฉีดน้ำรายหนึ่งที่ปกติเป็นพนักงานบริษัท แต่เห็นโอกาสในการทำรายได้พิเศษช่วงสงกรานต์จึงเริ่มขายปืนฉีดน้ำที่หน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์มาตั้งแต่ 3 ปีก่อน
ก็ปกติก็ทำงานประจำทั่วไปครับเป็นพนักงานออฟฟิศธรรมดาครับ แล้วก็ของที่ซื้อมาก็ซื้อตามแหล่งทั่วไปครับ ตามสำเพ็งตามคลองถม ก็ไปรับมา ก็คุยกับเพื่อนครับ หาเวลาว่าง แล้วก็มาขายของกันได้สนุกด้วยได้เที่ยวด้วย ก็ต้นทุนก็อยู่100 กว่าบาทครับ ขายก็ราคาตามทั่วไปครับ350 บาท
ปิดท้ายด้วยแม่ค้าอีกรายหนึ่งที่เปลี่ยนมาขายดอกไม้และน้ำอบไทย และยังแต่งกายชุดไทยเพื่อให้สอดคล้องกับเทศกาลสงกรานต์ซึ่งตามปกติแล้วจะขายสินค้าเป็นเสื้อผ้า แต่ได้เล็งเห็นว่าเสื้อผ้าเป็นสินค้าที่ขายได้ยากในช่วงเวลานี้
ก่อนหน้านี้ก็ขายเสื้อผ้าค่ะ พอถึงเทศกาลก็มาขายดอกไม้แล้วก็น้ำอบให้มันเข้ากับเทศกาลนะคะ หลังจากนั้นก็กลับไปขายเสื้อผ้าเหมือนเดิมอะค่ะอ๋อก็ อย่างเช่นอันพวงมาลัยใช่ไหมคะ ก็กลับไปไหว้ผู้ใหญ่ถ้ามันเหลือค่ะ
ท่ามกลางความสนุกสนานของการเล่นน้ำสงกรานต์ที่เป็นวันหยุดของใครหลายคน แต่ยังมีคนอีกจำนวนไม่น้อยที่เห็นถึงช่องทางในการสร้างรายได้พิเศษ ใช้เวลาช่วงวันหยุดให้เป็นประโยชน์ และช่วยเติมเต็มช่องว่างของร้านค้าที่ปิดบริการในช่วงเทศกาลได้เป็นอย่างดี